สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาอยู่ที่วัดยายเม้าเตี้ยนะครับ อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมา เยี่ยมชมนะครับ บริเวณของศาลเยเมาเตี้ยเราไปดูซิว่าเยเมาเตี้ยนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะครับ ตามคำบอกเล่าเราก็ติดตามกันมาในวันนี้ครับ เพราะว่าเยเมาเตี้ยนี้มีประวัติความเป็นมานะครับ เดิมทีเยเมานี้ก็เป็นคนค้าขายนะครับ ล่องเรือค้าขายอยู่บริเวณแห่งนี้ สุดท้ายแล้วยายเมาเตี้ยก็ ถวายที่เจ็ดไร่ให้กับวัดแห่งนี้นะครับ สร้างเป็นสำนักสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาก็เกิดขึ้นเป็นวัดนะครับ คือวัดเยเมาเตี้ยแห่งนี้ แล้วก็ส่วนเยเมาเตี้ยนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็มีผู้คนมาขอโชคขอลาภ ขอการงานขอการเงินนะครับ บนบานศาลกล่าวสำเร็จกันแทบทั้งนั้นเลยนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราเข้าไปที่ในศาลกันเลยดีกว่านะครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณในศาลของเยเมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่า เยเมามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไร เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงกันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วศาลเยเมาเตี้ยตรงนี้นะครับ เดิมทีก็ รกร้างมานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าสถานที่ของวัดนี้ก็คือเยเมาเตี้ยนี้ตั้งศาลอยู่ในบริเวณของวัดแห่งนี้นะครับ เพราะว่าเยเมาเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินเจ็ดไร่ที่ได้มอบถวายให้เป็นของวัดเยเมาเตี้ยแห่งนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาก็คือเยเมาเตี้ยเป็นแม่ค้าล่องเรือไปล่องเรือมานะครับ ทีนี้วันหนึ่งเยเมาเตี้ยเนี่ยก็เห็นความสำคัญว่าสถานที่ตรงนี้น่าที่จะเป็นวัดหรือสำนักสงฆ์ก่อนนะครับ เยเมาจึงมอบที่เจ็ดไร่นี้นะครับ มอบที่ดินเจ็ดไร่นี้ให้เป็นของวัด สร้างเป็นวัดเยเมาเตี้ยขึ้นมาในที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูถึงความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณในวัดนะครับ ตามที่มีคนล่ำลือนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณทางต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ที่ เป็นลักษณะคือมีพญานาคมาสิงสถิตอยู่นะครับ ตามคำล่ำลือ แล้วต่อจากนี้ไปคิดว่าคงไม่นานนะครับ ทางวัดก็จะมีการริเริ่มการสร้าง องค์พญานาคเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะมาดูซิว่าความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณสถานที่ของวัดตรงนี้เป็นเมืองเก่านะครับ เป็นเมืองลับแลเมืองเก่าเมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับ
ยายเม้าเตี้ยก็ให้โชคให้ลาภมาหลายงวดแล้วนะคะ เป็นสิบงวดแล้วค่ะ
ก็มีชาวบ้านนะครับจากที่เราได้ไปคุยมาบริเวณที่อยู่ไม่ไกลจากวัดนี้นะครับ ก็ได้โชคได้ลาภมาหลายงวดติดๆกันเลยนะครับ ได้สามตัวบ้างสองตัวบ้างนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านพิจารณานะครับ อันนี้ก็เป็นตามคำเล่าหรือคำล่ำลือนะครับเราก็จึงตามมาเยี่ยมเยือนกับสถานที่วัดยายเมาแห่งนี้ในวันนี้
หรือเกี่ยวกับการค้าขายการทำมาหากินที่ไม่ดีมาบนบานศาลกล่าวกับยายเม้าเตี้ยก็ได้นะคะ
ครับเพราะว่าความเป็นมาประวัติของยายเมานี่ก็เป็นแม่ค้านะครับชอบค้าขาย
ชอบค้าขาย
เป็นคนขยันทำมาหากินนะครับ แล้วทีนี้พี่น้องประชาชนที่ทำการค้าการขายก็มาบนบานศาลกล่าวมากราบมาไหว้ ขอให้ขายดิบขายดีแต่ละคนก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะครับ
พร้อมทั้งการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่มาบนบานศาลกล่าวกับยายเม้าได้นะคะ
ครับอันนี้ก็คือประวัติความเป็นมาอย่างที่เราได้ไปคุยกับชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงนะครับก็ได้รับคำแนะนำมาแบบนี้บอกเล่ามาแบบนี้นะครับก็มีการแนะนำมาเวลาบนบานศาลกล่าวเยเมานะครับก็บนด้วยขนมจีนนะครับกับแกงเขียวหวาน
หมากพลู
เช่นหมากพลูหรือว่าน้ำดื่มน้ำอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นอ่ามะพร้าวอ่อนนะครับ
ท่านสายท่านสายโชคลาภเนี่ยก็คงไม่พลาดนะคะขอโชคขอลาภหลายงวดเลยค่ะ
หรือกล้วยน้ำว้า
มีโอกาสเดินทางมาได้เลยนะคะ
ครับสำหรับสำหรับพี่น้องที่สนใจในทางบุญนะครับมาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานมาทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ทำบุญค่าน้ำค่าไฟกับทางวัดนะครับเสร็จแล้วก็มาขอพรกับยายเมานะครับมาขอโชคขอลาภกับยายเมา
ใช่ บรรยากาศก็สวยงามอยู่ข้างหลังมีชายคลองบริเวณแม่น้ำ
นะครับ
ร่มเย็นเป็นสุขเลยค่ะ
ครับอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับด้านหลังเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับเพราะว่าศาลยายเมานี้ ตั้งอยู่บริเวณต้นไทรนะครับชายแม่น้ำบางปะกงบรรยากาศดีมากเลยนะครับสถานที่แห่งนี้
ค่ะ เย็นเย็น
ร่มเย็นเป็นสุขจริงๆนะครับร่มเย็นมากและสถานที่นี้ สงบและเงียบมากเลยนะครับเหมาะแก่การที่จะมาพักผ่อนนะครับ
มาแสวงบุญก็ได้ค่ะ
มาเที่ยวทำบุญที่วัดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มานั่งพักผ่อนนะครับ แล้วก็นำเสนอให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนท่านที่มีจิตศรัทธาต้องการอยากร่วมบุญกับทางวัดนะครับสำหรับวัดเยเมาเตี้ยนี้ยังไม่มีความเจริญมากมายนะครับ ยังเป็นวัดเล็กๆนะครับแต่ว่ามีโบสถ์แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปนมัสการกราบไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับที่อยู่ในโบสถ์มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
งดงามที่สุดเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่มีโอกาสก็ติดตามกันมาเลยนะครับ วัดเยเมาเตี้ย อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับลุ่มน้ำบางปะกงนะครับลุ่มแม่น้ำบางปะกง
ค่ะ
เออวันนี้รู้สึกว่าพูดผิดพูดถูกเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมไม่ว่ากัน เพราะว่าอาจารย์นัทเนี่ยรับบทบาทเยอะ ไหนจะทั้งดูดวง ไหนจะทั้ง ไปช่วยงานต่างๆ และไหนจะทั้งมาถ่ายคลิปพูดเองอะไรเอง ถูกบ้างผิดบ้างก็
ขอเข้ามาขออภัยด้วยค่ะ
ไม่ว่ากันนะครับ ขอเข้ามาอภัยกันนะอย่าถือสาความ อย่างว่านะครับ ตอนนี้ก็คือ แก่มากแล้วนะครับ แต่ว่าใจยังหนุ่มเรียกว่าใจหนุ่มอยู่ในร่างชรานะครับ
เดินหน้าต่อไปกันนะ
ก็อยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคม อยากจะทำประโยชน์ให้แก่วัดวาอารามสถานที่ต่างๆนะครับ พี่น้อง ยังไงก็ ถูกอกถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
ขอบพระคุณอย่างมากมากเลยค่ะ
เรา เอ่อเราก็จะได้นำเสนอเกี่ยวกับคลิปเรื่องราวต่างๆของวัดวาสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ใช่จะได้มีกำลังใจต่อไป
อ่า ให้พี่น้องสาธุชนคนไทยของเราได้เจอเจอวัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่วัดยากวัดจนท่านจะได้ติดตามมาร่วมบุญกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอฝากไว้ เพราะว่า เราก็มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นที่สุดนะครับ เราก็ถือโอกาสตรงนี้เพื่อเป็นการบอกบุญให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ ท่านมีโอกาสไปวัดหนึ่งวัดใดก็ได้นะครับ วัดไหนก็ได้ ขอให้ท่านตั้งใจไปทำบุญกับทางวัดนะครับ แล้วท่านจะได้อานิสงส์อย่างเต็มที่เลยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าอะไรไหมครับ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมิฉะนั้นเราร่วมสร้างบุญกันไว้เยอะๆนะครับ เวลาที่ยังเหลืออยู่ทำความดีมากๆนะครับ
วัดยายเมาตี้เนี่ยน่าสงสารมากเลยค่ะ น่าเพราะว่ายังไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญมาร่วมบุญมาสร้างกุศลกันนะคะ
เอาเดี๋ยวช่วงนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงจะพาท่านตะเวนดูบริเวณรอบๆของวัดเยเมาเตี้ยนี้ว่าเป็นอย่างไรที่ท่านชมแล้วท่านมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับท่านติดตามเรามานะครับ เดินบนสะพานบุญด้วยกันนะครับ วัดเยเมาเตี้ยอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีลุ่มแม่น้ำบางปะกง
ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณองค์ของยายเมาแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือองค์ยายเมานะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ มาบนบานศาลกล่าวมาสักการะบูชายายเมานะครับ ขอความสำเร็จกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณที่อยู่ในศาลของยายเมานะครับ นี่ก็เป็นภาพจิตรกรรมนะครับ ก็มีนางฟ้าโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ แล้วก็มีรูปเทวดานะครับ และก็ส่วนด้านนี้ก็คือใบ เซียมซี นะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็ มาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณในศาลนะครับ ที่ยายเมาเตี้ยอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณในโบสถ์แล้วนะครับ ของวัดเยเมาเตี้ยแห่งนี้นะครับ เราก็จะพาทุกท่านมานมัสการกราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ สำหรับช่วงนี้ท่านที่ชมอยู่ก็ขอพรกันเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมภายนอกต่อไปเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระศิวลีแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจารย์หญิงก็ต้องอำลาพาจากกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกันนะครับ เอาละครับช่วงนี้เราพาท่านไปด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากจากทุกท่านไป เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ สำหรับช่วงนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ